ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าไปเที่ยววัดแขก ฝันว่าไปเที่ยววัดแขกแปลว่าอะไร วัดแขก จะมีเสน่ห์ มีคนมาสารภาพรัก จะมีคนมาสารภาพรัก ริมแม่น้ำเป็นช่วงที่ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้าน การหาความรู้ การหาความรู้ การเรียน การศึกษาอะไรอะไรก็ตาม ให้ระวังคนไม่ดีมาตีบ มาจีบ จะมีปัญหาเพราะเด็กอายุน้อยกว่า จะมีปัญหาเพราะเด็กอายุน้อยกว่า ให้ระวังมิจฉาชีพมาจีบ ระวังมิจฉาชีพมาติดพัน เลขนำโชคได้ไพ่ทหาร น่าจะมีทหารมารักมาชอบ มีทหารมารักมาชอบ เลข3นะคะ มารดาที่รักลูกมาก เลข2การเจ็บไข้ได้ป่วย เลข8 3 2 8 เลขนำโชค 3 2 8 ท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพ มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ จะมีเพศตรงข้ามมารักมาชอบค่ะ จะมีเพศตรงข้ามมารักมาชอบ คนที่แต่งงานแล้ว เนี่ยจะสมหวังในความรักค่ะ คนที่ยังโสดเนี่ยอาจจะมีเพศตรงข้ามมารักมาชอบค่ะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพให้มาก มันจะมีคนมาติดพันท่านนะ จะมีคนใส่หน้ากากก็คือคนหลอกลวง มันจะมีคนไม่ดีแล้วก็คนดี จะมีคนดีและคนไม่ดีเข้ามาติดพัน การเรียนการศึกษาวิชาการความรู้ งานเกี่ยวกับงานเขียน งานที่เกี่ยวกับวิชาการ งานวิชาการ งานเขียน งานสอนเอกสารเนี่ยดี วิชาการความรู้ อาจจะมีเกณฑ์ได้เรียนต่อ มีเกณฑ์ได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น อาจจะได้เรียนต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอก การเรียนพิเศษ การไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม ไปเรียนภาษาเกาหลีเพิ่ม ให้ระวังถูกคนอายุน้อยกว่าคิดร้าย จะถูกนินทาว่าร้ายได้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาค่ะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ